Rock now, rock tonight.
Mission 4
สวัสดีทุกคนที่ชม Dome Pakorn Lam ออนไลน์ เสียงต่ำๆซึมๆนะฮะวันนี้เพราะว่าเรามี flight เช้าและแน่นอนว่าถ้าผมอยู่ที่ airport เนี่ยนั่นหมายความว่าวันนี้ออกเดินทาง on tour อีกแล้วนะฮะคึกคักคึกคักหน่อยเดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจนะฮะกับคอนเสิร์ตเหนือแรกของ Mission 4 Project นี้เราอยู่กันที่ดอนเมือง International Airport กับ flight เช้าที่เราต้องตื่นกันมาตั้งแต่ประมาณ 6-7 โมงเช้านะฮะวันนี้ขอกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่เชียงรายกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างเหนือแรกของ Mission 4 กับ Dome Pakorn Lam ON TOUR ครับ ไป โอ้นี่แฟนคลับตามมาจากกรุงเทพเลยนะครับตอนนี้เราถึงสนามบินเชียงรายเรียบร้อย
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอ้มอบพวงมาลัยให้ด้วยน่ารักมากเลย ชื่ออะไรกันบ้างครับนัตตี้
ดีค่ะค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อยู่ค่ะอยู่เชียงรายค่ะ
อยู่เชียงรายอ๋อแล้วมีกรุงเทพมาสมทบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่พวงมาลัยที่น้องๆให้นะ
เขาบอกว่าเขาตามมาตั้งแต่ตอนอยู่ป .6 ตอนนี้ 36 แล้ว
โอ้แฟนคลับ ยาวของพี่บอยใช่ไหมครับ
ค่ะหมดเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ดีเดี๋ยวน้องกลัวเสียใจน้องกลัวเสียใจ
โอเคครับแล้วตอนนี้พวกเรา Mission 4นะฮะก็ถึงงานแรกที่ภาคเหนือของเรานะฮะนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายเรียบร้อยแล้วกับสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะคืนนี้เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปกินข้าวกันก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลย เอาละอย่างที่บอกไปนะฮะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง Mission 4ไปที่ไหนเนี่ยอย่างแมตช์ที่แล้วภูเก็ตก็ไปถล่มร้านบะหมี่มานะฮะร้านนี้เราก็มาแล้วนี่
มาถล่มมาถล่ม
ฮะเรามาลุยกันละ
รู้ลำ
ลู่ลำลู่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 
รู้รู้ รู้ ลำ
ลู่ลู่ลู่ เป็นร้านรับแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยร้านนี้เปิดมาอย่างยาวนานนะฮะ
ใช่ใช่ผมเคยมาแล้ว
เคยมาฮะทุกคนต้องเคยมาพวกเรามากันนะเด็กๆแล้วล่ะตอนทัวร์ใช่
เนอะ เป็นร้านชื่อดังอีกร้านหนึ่งีเลย
น่คุณไม่เชื่อนะว่าร้านเขารับแขกบ้านแขกเมืองคุณดูรูปดีกว่าเอ้ามาแล้วนี่ คุณเลย
นี่ตอนเพิ่งรักตอนทำคีโมใหม่ๆนะ
ใช่ใช่ใช่ผมยังไม่ขึ้นทุยคุณ โอ้โหมากันหมดนะฮะพี่ก้องสหรัฐนะฮะโป๊บโป๊บโป๊บแจ๊สก็มาโอ้โหมากันเยอะมากเลยอ่ะแต่ละคนและด้วยความที่ร้านนี้นะฮะที่เป็นร้านที่พวกเรา Mission 4นะฮะแนะนำเพราะว่าทุกคนก็กินกันมาเป็น10 ปีบรรยากาศเขานี่นอกจากอาหารอร่อยแล้วก็ยังมีติดน้ำซึ่งมุมนั้นเนี่ยพี่วอยของเราเคยไป นั่งรับพระอาทิตย์ตกดินมาแล้วแต่ตอนมานั่งเนี่ยมานั่งตอนบ่ายสองนะฮะบ่ายสองนะฮะ
พระอาทิตย์ตกดิน เขาบอก บ่ายช่วยพระอาทิตย์ตกดิน5-6 โมงไม่แต่เขาบอกว่าที่เนี่ยพระอาทิตย์ตกดินสวยที่สุดจะกระทบผิวน้ำแล้วก็นั่งทานข้าว
แล้ววันนั้นเป็นไงครับ
เขาเลยให้ผมอะไปนั่งมุมที่ดีที่สุดคือหัวมุมตรงนู้นเลย
อ่าฮะ
ไม่มีหลังคงไม่มีหลังคาอะไรเลยนะผมนั่งอยู่นั่งได้ประมาณครึ่งชั่วโมงโหแดดแม่งลงหน้าแดงกลับไม่ใช่เป็นลมเหงื่อซกเลยอะจะกลับก็เดี๋ยวเขาอุตส่าห์หาที่ดีๆมาให้
เป็นลม โอ้โห
กลับก็กลับไม่ได้แม่งนั่งหน้าแดง้เสร็จจากนั้นนี่หน้าแดงกลับไม่เอาแล้ว
โอ เละเทะเลย
ผมไม่เอาแล้วพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยไม่เอาแล้ว
หน้าแดงนี่ไม่ใช่เมานะ
ไม่ได้กินเบียร์อะไรนะ พระอาทิตย์ตกดินนี่แหละอัดแรงๆมาเลย
อินเสิร์ตมุมพี่วอยหน้าไหม้นะฮะตรงนี้นะฮะมาแล้วนะฮะจริงๆมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่แทบหมดแล้วไม่ได้ถ่ายหิว ลาบคั่วออเดิร์ฟเมือง
อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เบิ้ลด้วยน้ำพริกหนุ่ม
อร่อย
รอมาขอข้าวเหนียวด้วยนะจ๊ะข้าวเหนียวมากไหมร้านเนี้ย เรียบร้อยแล้วนะครับลู่ลำล้ำขนาดอร่อยมากมากี่ทีก็อร่อย หลังจากกินข้าวกันเสร็จนะฮะนี่ก็ขึ้นรถตู้มาแล้วพวกเราทั้ง4คนนะฮะก็ตกลงกันว่าไม่ได้จะได้เป็น signature ของพวกเราเราต้องไปเยี่ยมเยือนสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์กนะฮะประจำจังหวัดทุกจังหวัดที่เราไปเรารับปากว่าถ้าเราทำได้เราจะพยายามหาเวลาไปซึ่งแน่นอนครับว่าแลนด์มาร์คที่คนทั่วโลกรู้จักนะฮะนั่นก็คือ White Temple นะฮะนั่นก็คือวัดร่องขุ่นนั่นเองเดี๋ยวเราไปชมวัดร่องขุ่นกันแล้วไปดูแลนด์มาร์คที่อื่นๆก่อนที่จะไป sound check ตรงโรงแรมไม่ต้องกลับแล้วไม่ต้องนอนแล้วลุย เอาละฮะข้างหลังนะฮะเราก็มาถึงแล้วนะครับวัดร่องขุ่นของเรานะฮะจริงๆแล้วผมเคยมาที่เนี่ยหลายครั้งมากนะครับก็เรียกว่ามาเชียงรายเกือบทุกครั้งก็ต้องแวะมาซึ่งบางครั้งโชคดีอ่ะผมเจออาจารย์เฉลิมชัยด้วยนะฮะปกติแกก็ต้อนรับอยู่แต่ช่วงนี้ได้ยินข่าวว่าแกไปขับบิ๊กไบค์ซะแล้วนะฮะเกษียณเลิกงานไปขับบิ๊กไบค์ก็คิดว่าวันนี้ไม่เจอแต่ว่าเพื่อทำตามจุดประสงค์ของเราว่าเราอยากจะมาถ่ายกับแลนด์มาร์คในทุกๆจังหวัดที่ Mission 4 ไปเดี๋ยววันนี้เราไปหามุมถ่ายแลนด์มาร์คสวยๆกันดีกว่าไปครับขนาดวันนี้นะครับเป็นวันธรรมดานะฮะเราจะสังเกตเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็ช่วงนี้ก็เย็นแล้วด้วยก็ยังหนาแน่นอยู่นะฮะก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับผมอันนี้ก็คือหนึ่งในสิ่งที่สวยงามระดับโลกนะฮะอยู่ที่เชียงรายของเรานี่เองครับเดี๋ยวจบจากนี้นะฮะเดี๋ยวทางเราเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะได้ไป sound check กันแล้วนะฮะที่ตะวันแดงเชียงรายก็ยังไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่เวทีแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงน่าตื่นเต้นขนาดไหน
อ๋อ มันเป็นแถว
โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมที่คืนนี้เราจะนอนแล้วนะจ๊ะเห็นบอกว่าอยู่ใกล้หลังสนามบินเก่าเลยนะฮะ
คุณโดมครับ คุณโดมครับ
ขอบคุณมากครับโอ้โหโชว์เบอร์ห้องเลยเหรอ
ครับนี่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 
งวดนี้ออกเลยนะ
เออ
เบิ้ลเนี่ย22เนี่ย
ถูกแล้วครับ
รับประทาน นี่โรงแรมสวยมากเลยเปิดมากี่ปีแล้วนะ
เปิดมา10ค่ะ
10 ปีแล้วเหรอโอ้สวยมากต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่บรรยากาศดีนะฮะผมเดินมาตามทางเรื่อยๆสไตล์ของโรงแรมก็เป็นแบบ colonial เลย นะฮะเป็นห้องแบบสไตล์แบบ ยุค colonial หน่อยเดี๋ยวเปิดไฟให้ทุกคนดู บรรยากาศในห้อง โอ้ น่ารักดีเปิดมา10 ปีแต่ดูไม่ได้เก่านะครับและนี่ก็คือห้องที่เราจะนอนคืนนี้เดี๋ยว
A few moments later.
เอาละฮะตอนนี้เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยได้เวลาที่เราจะต้องออกไป sound check แล้วนะฮะกับ Mission 4 ครั้งแรกในภาคเหนือนั่นคือจังหวัดเชียงรายกับตะวันแดงนะฮะที่เชียงรายนั่นเองโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงลงไปเจอเพื่อนๆกันก่อนทุกคนน่าจะรอกันอยู่ข้างล่างแล้วล่ะแต่ทุกครั้งนะเวลาที่เราเล่นที่ใหญ่ๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราสบายใจเพราะว่าด้วยระบบเสียงเอยด้วย sound system ต่างๆนะฮะความเคลียร์ต่างๆผมว่ามันจะทำให้เราเล่นง่ายนะฮะแล้วก็ทุกอย่างก็จัดการง่ายอ่ะเพราะที่มันใหญ่อ่ะคืออันเนี้ยมันเป็นครั้งแรกในภาคเหนือใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกของทัวร์ของพวกเราในปี2023 เพราะว่าทัวร์แรกของเราเราเปิดไปที่ภูเก็ตก็สนุกสนานแต่พอมาทัวร์ที่2พัทยาก็สนุกสนานมากแต่มันทำเราได้เรียนรู้ว่าสถานที่แต่ละที่ที่เราจะไป set up วงที่มันอยู่ในสเกลที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวทีขนาดของเวทีเนี่ยก็เป็นตัวแปรที่สำคัญมากเพราะว่ายิ่งเวทีเล็กการทำงานข้อจำกัดของทีมงานในการที่จะทำให้ flow ของงานเนี่ยมันราบรื่นไปได้เนี่ยมันค่อนข้างจะยากโดยเฉพาะเวลาอยู่ในที่มืดและอยู่กับคนเยอะๆซึ่งเรื่องนี้เราต้องถามผู้เชี่ยวชาญที่ชอบอยู่ในที่มืดของเราเป็นหลักเลยนั่นคือวอยครับผม
ครับผม
หลักการทำงานในพื้นที่จำกัดในที่มืดเป็นยังไงบ้างครับ
ที่มืดในที่นี้หมายถึงว่าในห้องแลบเวลาล้างรูปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมถนัดล้างรูปมากๆครับผมจบสายกล้องสายฟิล์มครับก็ถนัดล้างรูปครับ
ชอบถ่ายแนวไหนครับเนี่ย
แนวนอนฮะแนวนอนฮะคืออยากให้ผมพูดอะไรไปมากกว่านี้เลยดีกว่าครับก็ชมให้ผมตลอดเลยคุณโดม
โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ sound check เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ที่โรงเบียร์ตะวันแดงที่เชียงรายนะฮะ ผมว่าคืนนี้สนุกแน่ดูจากสเกลของสถานที่บรรยากาศและได้ข่าวมาว่าจองเต็มแล้วด้วยวันนี้นะฮะ โต๊ะเต็มหมดไม่มีที่นั่งเลยนะครับ ตอนนี้มีแต่ที่นอน
จะ มีแต่ที่เตะตะกร้อ เตะได้ประมาณ 6 วงแล้วเนี้ย
เนี่ย หนักกว่าที่นอนอีกใช่ไหมเขาบอกโต๊ะเต็มนะฮะก็เดี๋ยวเราเล่นกันเต็มที่อ่ะคืนนี้ขนเพลงมาเพียบเลย เพลงผมเพลงเจมเพลงวอยเพลงจอนนี่และ Mission 4 เดี๋ยวรอดูกันนะเจมนะ
ครับได้ข่าวว่าวันนี้เด็กๆก็มือระวิงเลย
งานเยอะ
ไล่แมลงวัน
ตบยุงตบยุง
ไม่มีครับที่นี่ไม่มีนะครับรับรองว่าคืนนี้สนุกสนุกแน่นอน
ไม่ ใช่ ก็เห็นก็บอกเดี๋ยวจะพาไปตรวจไข้เลือดออกกันหมดเลยพรุ่งนี้เจ้าของ
นะครับก็ยินดีสำหรับคนที่ได้ตั๋วได้โต๊ะนะฮะเพราะว่าหลายๆคนอยากมาแต่ว่าโต๊ะเต็ม
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สนุกแน่นอนครับเจอกัน
โอเคครับผม เผลอไปแป๊บเดียวมันก็จะถึงเวลาเล่นอีกแล้วอ่ะมันเร็วมากเลยทุกอย่าง จาก sound check กลับห้องมาใช่ไหมฮะกลับห้องมาก็มา นอนพักไปประมาณชั่วโมงหนึ่งลุกมาแป๊บเดียวเฮ้ยถึงเวลาอีกแล้วเหรอเนี่ย ตกใจเสียงเสริงยังไม่ได้ warm เลยแบบ โอเคเวลานั้นเราคือ 3:45 ซึ่งตอนนี้ 3:47 แล้วผมยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยเสียงยังไม่ได้ warm เดี๋ยวคงต้องขอตัว speed แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเพื่อที่จะ ไปเจอกับทุกๆคนนะฮะแล้วมุ่งหน้าไปสู่ร้านที่เราจะเล่นวันนี้โอเคเดี๋ยวผมขอตัว speed ใส่รองเท้าทุกอย่างก่อนเดี๋ยวเจอกันครับนี่ก็บรรยากาศ standby กันแล้วนะครับพี่บอยพร้อมไหมฮะโอ้ดูแต่งตัวมาแล้วนะฮะ
พร้อมสุดๆเลยครับ พร้อมสุดๆฮะ
costume วันนี้พี่จอนนี่เป็นไงฮะ
พร้อมครับ
โอ้เย่ไม่เหนื่อยนะ
เดิมครับไม่
ได้นอนเปล่า
ได้นอนได้นอนได้นอน
ได้พักอยู่นะโอเคเยี่ยมวันนี้พวกเราพร้อมแน่นอนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าเวทีแต่ตอนนี้มือกลองไม่รู้อยู่ไหน
นิดนึง
มือกลองน่าจะนวดอยู่ฮะ
กำลังลงมาเต็มที่นะทุกคนนะ Mission 4 โป
Mission 4 นะ
หนึ่ง
ตบ
สองสาม Mission Four
Mission 4
เย้
กูก็ เมื่อคืนงานที่เชียงรายร้านตะวันแดง ความรู้สึก ยังบอกไม่ค่อยถูกเลยครับรู้แต่ว่ามันมีความสุขมากที่ได้กลับมาเจอ แก๊ง 90 แล้วกันแคมแก๊งนะ feeling แบบนั้นนะฮะนานๆทีที่แบบจะออกมางานแบบนี้ฮะแล้วแบบมันรู้สึกมันแบบมัน fulfill จริงๆว่ะที่สิ่งที่เราทำอ่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนๆ Mission 4 ชาวเชียงรายมากๆเลยนะครับสนุกสนานมากผมให้เลย23 ปีเนี่ยตะวันแดงเมื่อคืนที่เชียงรายเนี่ยเป็นหนึ่งใน The Best Concert ของพวกเรา Mission 4 ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ครับ
เป็นโชว์ที่สนุกมากเลยนะครับ แต่ในทุกๆที่ก็สนุกหมดแหละแต่ว่าคราวเมื่อคืนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบรู้สึกประทับใจในบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกของแฟนๆชาวเชียงราย ตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตถึงท้ายคอนเสิร์ตเราเล่นเสร็จเรายังบอกกันเลยเฮ้ยยาวไปไหมวันนี้รู้สึกยาวมาก 2-3 ชั่วโมง แต่ปรากฏว่าพอถึงเพลงสุดท้ายเนี่ยพลังงานของคนเชียงรายนี่แบบโอ้โหไม่มีตกเลยจริงๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากที่แบบทุกคนแรงดีแล้วก็Mission 4 เองก็มีความสุขในการเล่นด้วย ก็ขอบคุณชาวเชียงรายทุกคนเลยนะฮะในการที่ต้อนรับเราอย่างดี แล้วก็ยังให้กำลังใจกับ ศิลปินอย่างดีมากๆเลยกี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิม
เป็นอะไรที่ค่อนข้างประทับใจสุดๆเลยล่ะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ผมและผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนประทับใจมากนะ เพราะว่า คนเยอะมาก แล้วทุกคนพร้อมจะร้องตามกับเรา พร้อมจะมีส่วนร่วมกับเราทุกอย่าง perfect มาก ประทับใจมากครับ เชียงรายเป็นที่นี่เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราประทับใจที่หนึ่งในไม่กี่ที่เลยดีกว่าครับ เยี่ยมมากครับ เชียงรายครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ